นี่นะเอาไว้นี่นะ
อ๋อ
นี่นะคะเดี๋ยว เอา
แกมาส่งที่นี่แกก็ไปต่อ
เอาก่อนแล้วค่อยมาเติมแล้ว
ไป
แม่แกของย่าที่เนี่ย
เขาไปช่วยเหรอ
เขามาช่วยต่อ เพราะว่ามันต้องยก
นี่นะคะ FC นะตอนนี้แต่งหน้าให้น้องแพมนะคะเพราะว่าน้องแพมจะรำนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องแพมรำกันนะ
แล้วเขาวิ่งมาไหมล่ะ
น้องแพมลูกพี่เฟื่องเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่น้องแพม
โอ้ยลบเหมือนสุด
นี่นะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าให้น้องแพมก่อนนะคะจะได้ไปดูนะคะ FC นั่งคุยกันก่อนนะคะอุ้ย ของพี่จะติดเรือไหมของแม่จะติดเรือไหมนี่นะดังปักนะปัก
อันนี้เหรอเสียงเอฟเฟกต์ธรรมดา
เหรอ ในชุดล่ะ ไปแต่งชุดมาก่อนก็ได้จ้ะ
มันชุดเกาะอกแม่
เหรออ่ะ
เป็นชุดที่มันใส่ง่ายกว่าเดิม
นี่นะคะ FC ว้าว
ก็ติดเหลืองดอก
สวยบอสวยไหมคะ FC สวยไหมเอาเหลือคนเดียวไม่ได้คุยกับ FC ไปหมด ปัดหน้าให้ปัดอย่างนี้อย่าปัดออกถ้าปัดออกทำให้หน้าเราบาน
เอาแล้วตลาดยังมีของขายอยู่เหรอ
มีค่ะมี ไปโรบินสัน สกลแล้วก็มาต่อที่
ถ้าน้องแพมเห็นนะเห็นที่ปัดแก้มถ้ามีสีชมพูสีส้มสีแดงเอามาเลยนะ
ไอ้เทสโก้นิดหน่อยแล้วก็ มาต่อตลาดเตางอย
มันจะเราขาวเราปัดสีอะไรก็ขึ้น
มันก็เลยแบบหา
แม่ แม่พรุ่งนี้เราซ้อมรำกัน
ได้
เอารำแบบไม่เหมือนใคร
ได้ได้ได้
<laughs> แต่ให้เรารำไปพร้อมกัน
ใช่
เหมือนแม่นี่เขาจะมีลูกที่ไหนแล้วเขายิ่งดีใจอ่ะ
เขาดันช่องให้ อาชีแฟมิลี่ เขาดันช่องกันกระจายเลย
ฟัง
อืม
อ่ะดูดิ โอเค โน่นโน่นนะ
หม้อเบิดแล้ว
นี่นะคะ FC นะคะ
หนูว่าทางโค้งฝั่งนู้นมียุงเยอะ
ไหนน้องแพมดูดิ
มันก็เยอะเลยช่วงนี้
สวยไหม
<laughs> โอ้กล้องนี้กับกล้องนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะแม่
<laughs>
คือว่ากล้องแม่โกหก
สวย
โอเคมา เสร็จหรือยังใส่อันนี้ให้หนูหน่อย อันเนี้ย มันใส่ยังไงอ่ะแม่
เดี๋ยว
กระจายเลย
เราไปสอบปิดร้านก่อนแต่เราแพมสั่งข้าวได้ไหม แพมเอาอะไร สั่งใส่กล่องไว้ แล้วก็กะเพราไข่เอ้ย
คุกกี้
อะไร
อันนี้ของใคร
อยากกินสุกี้จังเลยอ่ะขอกินได้ไหม
ของหนู
ขอกินได้ด้วยได้ป่ะ อยากกินสุกี้
ของหนูหรือของแม่
ป้าซอสุกี้
ของหนู นี่ของหนูข้างนอกนะ
สอง
เอ้าเราจะไปเต้นตอนไหนไปรำตอนไหน
ไปเต้นนะ
ไปทำตอนนี้แหละ
ไปรำก่อนแล้วค่อยกินใช่ไหม
อือฮึ
ก็ป้าซอเปิดร้านก่อน
ไปรำก่อนได้ทำไว้
โอ้
นี่มันจะไม่เปื้อนมากของ
รอ
อย่าปิดร้านก่อนเด้อ
หนูนี่หนูเพิ่งซื้อมา
เออ แล้วจันปิดจันทำไว้รอใส่หม้อไว้เลย
ต่อ
ทำ
เห็นไหม
นะ
ไว้รอ
เออ
ทำหม้อไว้เลยอ่ะใส่ทำไว้รอใส่หม้อไว้ มันต้องเอาไปใส่นี่
ฮะ
ไม่ใส่นี่
นี่มันต้องเอาไปใส่น้ำ
เอาตรงไหมตูมตามดูให้แม่ดิตรงไหม ตรงไหม
อ๋อเว้ยทำไมเหมือนจังเลยอ่ะเหมือนเนี่ย
ผีเสื้อสมุทรใช่ไหม
ในวรรณคดีไทย
มีหนังยางอันดำไหมมีหนังยางดำไหม
ถ้า
ปะซอมีหนังยางไหม
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยหนังยางก็นั่งไงเยอะแยะ
ชฎา ชฎานี่ต้องตั้งตรงนี้เหรอฮะไม่โค้งเหรอฮะ
มันก็โค้งของเขามาแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
โอ้ยมันติดเหลือง
เป็นอย่างที่ว่าติดเหรอ
เคยใช้ผ่า
อ๋อ
คิด อันนี้แหละ
จำทับไปแล้ว
สวย
สวย แม่เดี๋ยวผมให้ติ๊บเพิ่มอีก20
โอ้ยไม่รู้จะแต่งทำไม
เอาก็แต่งให้มันสวยไงป้าซอคนเราไม่ได้สวยเพื่อใครนะเราสวยเพื่อตัวเอง
เออตอนเช้าเพราะว่ากลางคืนแล้วแต่งให้ใครดูตอนนี้น่ะ
แต่งให้พี่ตามดู
ตอนเช้าทำไมไม่แต่ง
เขาแค่พี่ตาม
นะ
เดี๋ยว
บอกว่าสวยก็โอเค
ต้องเกี่ยวอย่างนี้ไปก่อนด้วยเพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นการเตรียมรำนะครับ น้องแพมก็ แต่งตัวละตอนนี้ใส่มงกุฎแล้วแบบ เหมือนมากเลยเนาะเหมือนในหนังช่องเจ็ดเลยเนาะที่แสดงละครหนังไทยอ่ะละครไทยอ่ะ
เฮ้ยหนู อ่ะต้องเป็นรจนาแล้วไหมอ่ะ
อืมเหมือนไหม
เหมือนสิ
แน่นไหมอ่ะแน่นไหม
อันนี้คือแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับจาก
แน่นไหม
โดยแม่เฟื่องนะครับทำการแต่งหน้าให้นะครับ
แม่เอาปอยผมลงอีกแม่ <laughs> หน้าผาก
ไม่ต้องอย่างนี้แหละ
หน้าผากมันร้อนเกินไปไหม
ไม่อย่างนี้แหละ นี่
เอาแบบแน่นๆเลยได้ไหมแม่
มาแน่นแล้วเพราะว่าเราเกาะยางไว้
แพม ทุกครั้งที่รำอย่าลืมใส่แมสเช็คคิวนะจ๊ะ
ถ้ามันใส่ได้
ใส่เฟซชิลเอา ใส่ face shield เอา
ใส่สีไม่ใส่เนี่ยก็ดูผาบ้า
นี่ นี่ ใส่ face shield เอาโอเคมีตุ้มหูไหมอ่ะ
ลงมา ตุ้มหู
มี
มีครบทุกเซตเลยเดี๋ยวหนู
เอาไปเอามา
ไปเอามาไปยกมาเลยไปยกมาไปแต่งตัว
ไปเอา
นี่นะคะ
มาด้วย
นี่นะคะ FC กำลังแต่งหน้าแต่ง
อ้าว
โอ้ย กำลังแต่งหน้าแต่งตาให้น้องแพมนะคะเนาะนะคุณชาญเวศสวัสดีนะคะนะคะเดี๋ยวกำลังแต่งหน้าให้น้องแพมนะคะสักครู่ค่ะ
ก็เพิ่งจะกระโดดจับกดวะ
<laughs>
หนูไปซื้อลิฟต์มาแล้ว
อืม
แบบอ้าว
อืมนี่แหละ
ไม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องมาเลย
โอเคอุ้ยสวยสวย
มีเป็นเกาะอก
อือฮึ
มีสบายให้ด้วย
อือฮึ
แต่ไม่รู้ว่าหนูใส่ได้ไหมนะ เพราะว่า FC คนสั่งมาให้
นะ นี่นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปโกะอกก่อน
อืมสวยสวย
เรื่อง
ฮะ
แล้วเจ้ามันเคยลุกมันเคยเมื่อเลย
ฮะ
มันเคยได้มันเคย ลุกเคยเมื่อ
โอ้พี่ไลฟ์จบตอนบ่ายแล้วพี่ไลฟ์ทั้งสองรอบเหรอ
หนีไปปลื้มมันเคย
เย้เมื่อเช้าไลฟ์อยู่เนาะเพลินเนาะป้าไลฟ์อยู่
แม่นบอก
อืม เย้เขาไลฟ์ตั้งสองรอบแล้ว
แม่นี่ไปดูหน่อย
อะไรไม่ได้ดูในบ้านแอนงูเข้าอ่ะ
แม่นี่ไปดูหน่อย
งูเข้า
เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเห็นหุ่งไหม
โอ้ยรูมันเล็กนิดเดียวเนาะ
เอาแบบแน่นๆนะแม่เดี๋ยวนมหนูหก มันเพราะมันไม่มีนมให้หกนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก
เออทำไมมัน ไอ้นี่น้อยอ่ะมันรูมันนิดเดียวมันใส่ไม่ได้หรอก อืม
โอ้ย อันนี้รำตอนไหน
เนี่ยหลังจากนี้
ตอนกำลังนี่แหละ
กำลังจะบอก
เขา ทำอะไรอยู่นั่น
อืม
ฮะ
เขาทำอะไรอยู่
ไอ้
อ่ะ
ยาชิรำ
ใส่สบายก่อนไหมมันโป๊ะ
เอานุ่งผ้าถุงเลย
นี่สวนกูเนี้ย
ถอดออกไปเลย
ว้าย
ใจเย็นเนาะจะรำแทนที่จะแต่งตัวตั้งแต่ตอนนี้โอ้ยฉันนุ่งกางเกงใช่ไหม เอานุ่งกางเกงแบบนี้นะ
มันแลบออกมาแล้วนะ
โอ้ยนี่ถ้ากลางวันคงสวยน่าดูเลย เดี๋ยวนะคะ FC
อุ้ยอ้วนพี่น้อง
พี่แพมต้องไปลดหุ่น
มันเหมือนเลยนะแม่ เหมือนนางยักษ์
จะเหมือนนางยักษ์ที่ไหน
ว่าเจ้าของเลยเนาะ แกงตัวเองเขาเรียกแกง
ไหนอะ
มันไม่มีไงเพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปแก้เอาแบบเข็มขัดมารัดตับเลย
ตัวเอง
เอ้าเข็มขัดมาดันจะอยู่บ่
อยู่พี่ตาม ท้ายหน่อยได้ไหม
อืม
เอาเข็มขัดให้หน่อยอยู่ในทางชุดเดิม
แล้วทำไมไม่เอาไว้คู่เดียวกันกับตรงนี้ให้มันหมด ตรงทำไม
ไม่ พูดถึงอ่ะเดี๋ยว ทำไมไม่โอ้ทำไมไม่เย็บตะขอ
เอาตะขออ่ะมันเขาเย็บมาให้เราไงมันไม่พอดีอ่ะ
นั่นแหละทำไมไม่แก้ตั้งแต่ตอนบ่ายโอ้ยอยากจะตีแท้
ตีเลยเอาไม่เลียวไหมแม่
มันหลุดแน่ๆเลยแบบนี้ต้องมีเชือกมัด
ไม่หลุดไม่หลุดมีสายเอว
เอาเหรออ้อมไป เนี่ยวันพรุ่งนี้ก็แก้เลย เวลาจะรำมันจะได้
อยู่ในพานอยู่ในพานชุดเดิมหาหรือออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อย เอาเนี่ยแค่นี้ เนี่ย
เขามีสร้อยให้เราสองแบบมีแบบลายไทยอย่างเงี้ยกับมีแบบ
อืม
ตุ้มหูมีอันเนี้ยก็ใส่เป็น คู่กับอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นสายเอวอันนี้ก็เป็นสังวาน คือเนาะพี่น้องคือนั่งยักเลย
ไหนตุ้มหู ไหนตุ้มหูอยู่ไหน
นี่งานตุ้มหู
ต้องถอดตุ้มหูนั่นออก
สายตามมาก่อนอย่ามันเฮีย อ๋อ อยากนม
ถอดสร้อยออกเลยนะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวมันหลุด
ไม่เห็นก็เอาเชือกฟางมารัดตับเลยแม่
ไปหาที่ไหนละเชือกฟางอ่ะ
เดี๋ยวจะหาให้
ปะซอ
เชือกอะไรก็ได้
จะฟางเยอะแยะจะเอาสักกี่ร้อยเมตร
โอ้ยป่าซอเอ้ย เดี๋ยวพี่ไปเปิดไฟหน้าบ้านเลย ดู
FC หายหมด